ทุกวันหลังจากนี้จะมีแต่ข่าวที่มันตื่นเต้นขึ้นขึ้นลงลงก็จะมีเรื่องของอุบัติเหตุที่เสียชีวิตแบบเป็นกลุ่มเพิ่มขึ้นก่อนที่โรคร้ายจะกลับมาเศรษฐกิจมันจะพังก่อนนะสิคะ คือตอนนี้ใครทำอะไรไม่ดีใครทำอะไรที่หมกเม็ดหรือว่าไม่สุจริตอะก็เตรียมตัวไว้เลย ภาพรวมก็เหมือนจะดีนะแต่ก็ ทุกวันหลังจากนี้จะมีแต่ข่าวที่มันตื่นเต้นขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงพยายามหาเรื่องอื่นเข้ามากลบแล้วก็จะมีเรื่องของอุบัติเหตุที่เสียชีวิตแบบเป็นกลุ่มเพิ่มขึ้นอย่างเช่น3คน4คน5คนแล้วเป็นการเสียชีวิตที่แบบว่าเป็น เรื่องที่มันไม่น่าเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของความประมาทแล้วก็จะเป็นลูกหรือหลานของผู้มีชื่อเสียงอะไรแบบนี้
อันนี้ที่หมอปลายบอกนี่คือจะเกิดในทุกวงการเลยไหมคะ
ค่ะ ก็มี ซะส่วนใหญ่แต่ว่าอุบัติเหตุเนี่ยน่าจะเป็น วงการของเทวดาอ่ะ จ้ะ
แล้ววงการบันเทิงนะคะมีอะไรแบบพีคๆอีกไหมคะ
จ้ะ เขาจะเงียบไปก่อนแล้วน่าจะเป็นหลังปีใหม่ถึงจะเริ่มกลับมาพีคอีกแล้วก็จะเป็นคนที่เป็นรายชื่อที่อยู่เบื้องหลังแล้วจะถูก ผุดขึ้นมาแต่ถามว่าจะเยอะเหมือนกับช่วงเดือนที่แล้วไหมเดือนพฤศจิกาก็คิดว่าไม่น่าจะโดนหนักเหมือนช่วงนั้นค่ะ
แล้วกลุ่มที่เข้าไปข้างในแล้วมีโอกาสจะได้ออกมาข้างนอกไหมคะ
ถ้าออกก็จะออกพร้อมกัน ไม่ได้ออกแบบกระจายทีละคนทีละคนจะไม่หลุดทีละคนค่ะ
นี่คือดาราจะเกี่ยวข้องด้วยไหมคะ
เกี่ยวค่ะ ใช่
หมอปลายขออนุญาตย้อนถามกลับไปสักนิดนึงค่ะมันเหมือนก่อนว่าคือก่อนหน้านี้เนาะเราก็จะเจอแต่ข่าวปกติแต่กลายเป็นเหมือนช่วงหลังๆมาเนี่ยเราจะเจอเป็นเหมือนเป็นธุรกิจที่เป็นแชร์ลูกโซ่ที่ถูกเหมือนแฉออกมาทีละ
ค่ะ
step ทีละ step แล้วก็หลากหลายบริษัทเลยอันนี้มันเป็นสาเหตุอะไรจากดวงเมืองหรือเปล่าคะหรือว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้น
มันก็มีเรื่องของดวงเมืองด้วยแล้วก็มีเรื่องของปีที่มันเกี่ยวข้องทำให้เรื่องพวกนี้กลับมาแต่ที่สำคัญก็คือเรื่องของการเปลี่ยนผบ.ตร.ไปมองว่าตรงนี้สำคัญที่สุดใช่
เปลี่ยนแล้วมันดีขึ้นไหมคะ
มองอย่างนี้คนธรรมดาที่ถูกโกงก็ถือว่าดีขึ้นเนาะใช่ค่ะเราก็ได้เห็นว่าอะไร มันมีความยุติธรรมเกิดขึ้นอันนี้คือสิ่งที่เราก็น่าชื่นชมจ้ะ
ในส่วนของสภาพเศรษฐกิจนะคะหมอปลายเพราะหลายคนก็ยังกังวลบางคนก็ยังแอบกลัวในเรื่องของโรคร้ายโรคภัยไข้เจ็บจะกลับมาอีกอะไรอย่างเงี้เหมือนกัน
ค่ะ ก่อนที่โรคร้ายจะกลับมาเศรษฐกิจมันจะพังก่อนนะสิคะเพราะฉะนั้นเนี่ยระวังเรื่องของเศรษฐกิจ ตั้งแต่เดือนมกราเนี่ยคนที่ซื้อของมาตุนเตรียมจะค้าขายเนี่ยจะไม่ดีเหมือนปีก่อนๆหน้านะคะอาจจะซบเซาแต่ว่าก็อาจจะไม่ซบเท่ากับช่วงโควิดมันอาจจะดีขึ้นบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่ามันจะถึงช่วงที่มันเป็นคลื่นลูกใหญ่มาซัดในเรื่องของเศรษฐกิจและแล้วก็เป็นเศรษฐกิจโลกโดยเฉพาะเลย
อย่างตอนนี้หมอปลายเศรษฐกิจมันส่งผลมากๆเลยกับคนที่เขาแบบขายของตามตลาดเนาะมันจะแบบจากที่เคยขายดีๆกลายเป็นว่าตลาดเงียบไปเกือบแทบจะทุกตลาดเลย
ค่ะ ใช่ ก็ต้องปรับตัวเพราะมันถึงยุคที่เจนตรงเนี้ยก็ไม่ทำกับข้าวแล้วการทำกับข้าวมันก็ยากแล้วใช่ไหมคะเราก็ต้องปรับบ้างจะเข้าแบบร้านสะดวกซื้ออย่างนี้บ่อยๆบางทีก็เดี๋ยวเป็นโรคไตตายกันไปก่อนไงทางตลาดก็ต้องปรับตัวนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่แม่ค้าออนไลน์ก็มีข่าวเรื่องโกงกันก็เยอะนะ
เยอะแล้วก็เดี๋ยวจะเจอเรื่องทัวร์ ไม่รู้แหละเป็นอะไรก็ไม่รู้แต่เป็นคนมีชื่อเสียงหรือเคยมีชื่อเสียงมาก่อนแล้วจัดทัวร์แล้วโกงทัวร์จะมีตรงนี้อีก
คล้ายๆที่เคยเกิดขึ้นแล้ว
ใช่ค่ะแต่ปีนี้จะขึ้นมาอีก
มูลค่าเยอะไหมคะ
หลายทัวร์เลยช่วงปีใหม่ ใช่
เหมือนตอนนี้หลากหลายวงการก็จะโดนออกมาแฉกันเยอะมาก
ถูกต้องอะค่ะมันเหมือนถูก คือเรื่องพวกนี้มันอาจจะมีมานานแล้วแต่ว่าถูกขุดขึ้นมามันก็เลยเยอะแล้วเขาก็จะรีบล้างบางตรงนี้จนถึงประมาณเดือนพฤษภาอะไรอย่างนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ตามดวงนะมันจะมีข่าวอะไรต่ออะไรขึ้นมาเยอะเต็มไปหมดเลยไม่โอเคอ่ะก็คือตอนนี้ใครทำอะไรไม่ดีใครทำอะไรที่หมกเม็ดหรือว่าไม่สุจริตอ่ะก็เตรียมตัวไว้เลยใช่
ธุรกิจสีเทาอย่างนี้
ธุรกิจสีเทาก็มีแต่เดี๋ยวน่าจะเป็นเรื่องหลังๆใช่
ก็ต้องระวังตัว
ถ้าตีเรื่องธุรกิจสีเทาปุ๊บเนี่ยเตรียมตัวเลยในวงการเนี่ยมีหลายคนแน่นอนเป็นคู่ๆด้วย
ก็คือดาราเหรอ
เป็นคู่ๆด้วย
ก็คือพูดชื่อแล้วก็รู้จักเลย
ก็เยอะเลย ใช่หลายคนที่เห็นแบบอู้ฟู่กันเนี่ยแหละค่ะ ใช่
การอวดรวยเป็นเหตุสังเกตได้อันนี้คือเรื่องจริงไหมคะ
เรื่องจริงค่ะจริงๆเขาถึงบอกว่าเราทำอะไรเราใช้ชีวิตแต่พอดีดีกว่าอะไรที่มันเวอร์เกินคือเราซื้อของแบรนด์เนมอย่างนึงอะกระเป๋าใบนึงอะมันเท่ากับข้าวกี่จานเราใช้ชีวิตอยู่ได้กี่เดือนอะแต่คือแบบซื้อมากองเละเทะอันนี้มันก็สวนกับเศรษฐกิจเนาะก็ คิดจะพูดว่าไงดีอะคนไม่มีก็อยากมีมันก็มองมันก็กลายเป็นเป้าไง ยุคนี้น่าจะได้เห็นความยุติธรรมที่แท้จริง
ทีนี้ในส่วนของวงการก็อย่างที่เมื่อกี้หมอปลายบอกไปก็คืออาจจะเป็นช่วงหลังมกราเนาะจะเริ่มเป็นทางหนักของทางวงการบันเทิงแล้วมันจะหนักถึงขั้นไหนอะไรยังไงคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็มีสอบสวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้ปากคำก็ต้องไปรอกันว่าเป็นยังไงผลเป็นไงแต่ก็น่าจะสอบกันแบบข้ามวันข้ามคืนเงี้ยน่าจะมีเรื่องพวกนี้เยอะ
ก็คือดาราตบเท้าเข้าไปห้องสอบสวนเลยเหรอคะ
หลายคน
คือเหมือนว่าปีหน้าดวง คนดังก็ยังจะพัวพันอยู่กับเรื่องพวกนี้
ยังมีเรื่องพวกนี้อยู่ใช่ค่ะใช่
แล้วส่วนในเรื่องดีล่ะคะหมอปลายที่แบบวงการบันเทิงจะแบบใครจะแต่งงานหรือจะอะไรอย่างนี้
เรื่องแต่งงานอ่ะปีหน้าเขาก็ทยอยกันแต่น่าจะเป็นช่วงประมาณปลายปีซะมากกว่าตั้งแต่เดือนสิงหาเป็นต้นไปอ่ะช่วงนั้นงานแต่งงานเยอะแล้วก็ช่วงประมาณมีนาช่วงนั้นอ่ะโอเคอยู่แต่ว่า
อืม
เราพูดเรื่องของข่าวดีเนาะข่าวดีมัน
อืม
คนไม่ค่อยรู้สึกอะไรยังไงเท่าไหร่แต่ว่าข่าวร้ายอย่างเงี้ยเราก็จะระวังมากกว่าแต่ทีนี้สิ่งที่จะเห็นในเรื่องของข่าวดีก็คือ เราจะเห็นดาราข้างนอกเข้ามาตีตลาดบ้านเราแต่ก่อนไม่ได้พูดว่าของเราออกไปข้างนอกแล้วตอนนี้ข้างนอกอาจจะเข้ามา แล้วก็ดาราไทยก็จะเริ่มมีปัญหานะจ๊ะ
อ่า
มีแล้ว
เริ่มมีปัญหานะคะเพราะว่าถูกแทนที่
อ่า
อื
จากตำแหน่งเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการใช้ภาษาเนี่ยดารานักแสดงเนี่ยต้องให้คล่องแล้วก็อาชีพพิธีกรกับนักข่าวเนี่ยจะถูกแทนที่ซะเยอะ
ม อืม
ก็ควรที่จะได้หลายๆภาษา ใช่ค่ะ
อืม จะมีคู่รักดาราที่ทำให้เราแบบช็อกไหมคะแบบช็อกกับเรื่องบางอย่างอะไรอย่างเงี้ย
มี
ในปีหน้า
หลายคู่
หลายคู่
แต่คู่ใหญ่เนี่ย
<laughs>
<laughs> วันนั้นไปพูดนอนหนูไปเนาะแล้วก็อยู่ดีๆก็ <laughs> เอ้ยไม่อยากพูดจ้ะ <laughs> มีค่ะมีแต่ว่าเขาจะพยายามทำให้ทุกอย่างมันซอฟต์
ก็คือแต่เดี๋ยวจะมี
ก็คือจะยืดเวลาในการพูดออกไป
อ่า
มันก็จะเบาและใช่แต่ว่ามันก็จะมีคู่ที่แบบว่า
อืม
ยังไงดีอะเหมือนดารากับไฮโซอะไรแบบเนี้ยที่จะมีปัญหากันอีก
อืม
น้องหนูก็คือที่เป็นข่าวอยู่ตอนนี้ใช่ไหมคะ
<laughs> ไม่ใช่เดือนนี้เดือนที่แล้วเดือนที่แล้ว
อ่าเออ
แต่ว่า แก๊งนี้ก็นอนหนูเยอะเนาะ
เออแก๊งน้องหนู
อืม
จ้ะ
เยอะ ก็แล้วแต่วิจารณ
<laughs> ใช่จ้ะ
ญาณ
และในส่วนของวงการบันเทิงอาชีพอย่างที่หมอปลายบอกพวกนักข่าวนะคะอย่างเพราะอย่างล่าสุดมันก็มี
ค่ะ
ลดพนักงานเนาะของช่องดังด้วยหลากหลายช่องเลย เราจะไปในทิศทางไหนยังไงสำหรับวงการบันเทิงเนี่ยค่ะ
คือจะกลายมาเป็นช่องส่วนตัวกันซะเยอะเป็น YouTube เยอะแล้วก็ต้องเป็นการทำงานที่ใช้ 2-3 ภาษาเป็นหลักอย่างเงี้ยจะได้งานเยอะแล้วก็จะมีงานอีเวนต์มากกว่างานทางช่อง งานทางทีวีปีหน้าเนี่ยจะเห็นในเรื่องของการที่มัน drop ลงแบบชัดเจนเลยแล้วก็บางช่องอาจจะเงียบถึงปิดแต่ช่องนั้นอาจจะไม่ได้กระทบกับนักแสดงสักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย